ลายหกเหลี่ยมเราใช้ไหม ST นะคะ แล้วใช้เข็มของทิวลิปเบอร์ 1.3 คล้องไหมเป็นวงกลม แล้วทำโซ่ขึ้นมา 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 คล้องเป็นวงกลม ดึงผ่านลอดห่วง แล้วทำโซ่ขึ้นมาอีก 4 พันหัวเข็ม1ครั้ง ลอดห่วง ปลด 1ครั้ง แล้วก็ทำโซ่1ครั้งนะคะ แล้วพันหัวเข็มควัก แล้วก็ปลด เราทำอย่างนี้ไปทั้งหมด รวมหลักแรกด้วยก็เป็น 12 หลักนะคะ ต่อมาเราจะจบแถวสุดท้าย ทำโซ่1แล้วลอดลงไปในโซ่ที่3ของหลักแรกนะคะ เลื่อนห่วง ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมา4ครั้งนะคะ 1 2 3 4 พันหัวเข็ม1ครั้ง ควักลงไปในหลักแรกนะคะ อยู่ในหลักเดียวกัน ควักลงไปทั้งหมด3ครั้งแล้วปลดทีเดียวนะคะ แล้วทำโซ่ขึ้นมา5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วควักลงไปในหลักที่2ควักธรรมดาลงไปทั้งหมด3ครั้งนะคะ แล้วก็ปลดทีเดียวค่ะ แล้วทำโซ่5นะคะ 1 2 3 4 5 พันหัวเข็ม1ครั้ง ควักธรรมดาค่ะ ควักลงไป3ครั้งนะคะ 3หลัก แล้วปลดทีเดียวค่ะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ12หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12นะคะ จบแถวแล้วก็ โซ่2นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ควักลงไปในหลักแรก ค่ะ ตอนนี้ขึ้นแถวใหม่ โซ่7นะคะ ถัก X ลงไปค่ะ แล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ถัก X ถักลงไปเรื่อยๆทุกหลักนะคะจนครบ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวกันนะคะ จบแถวเราก็จะทำโซ่3นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาลงไปในหลักแรกค่ะ ควักธรรมดาปลด เราทำโซ่5นะคะ ควักธรรมดาลงไปใน หลักนี้ทั้งหมด4หลักนะคะ แล้วก็ทำโซ่5พันหัวเข็ม แล้วก็ทำพอคอ1ลงไป แล้วก็โซ่5ถัก X และโซ่5พันหัวเข็ม1ครั้งพอคอ1ควักลงไปแล้วปลด ทำ4หลักนะคะ ครบ4หลักเราด้วยขั้นด้วยโซ่5ค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ทั้งหมด6มุมพอดีนะคะ ค่ะทำตามผังลายเลยค่ะทำตามลายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวกันนะคะ เพื่อนๆก็ถักตาม ลายนี้สลับกันเลยนะคะ จนจบแถวอะค่ะ จะได้ออกมาเป็นดอกหกเหลี่ยมพอดีค่ะ ค่ะ ดูตอนจบแถวนะคะ ก็เราก็ทำโซ่5แล้วก็ควักลงไป ในหลักแรกนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงมา ค่ะ ลอดห่วง ตัดได้นะคะ เมื่อเราต่อดอกเรียบร้อยแล้วเราค่อย มาซ่อนปลายใหม่นะคะ รอบนี้เราก็ได้ดอกไว้ก่อนค่ะ